อ๋อนี่ได้มาแล้ว เอาคนอื่นหักได้ นี่หักไม่ได้อะหักสิ มันจะเป็นแบบนี้อ่ะ อ๋อ โอ้โห ขมมาก อืม ได้กลิ่นเขียวๆด้วย ถ้ามีส้มตำก็ได้อยู่ ปะ อันนี้มันไม่ค่อยกรอบเลยอ่ะ ฟันจะหลุด อ๋อ ติดฟัน ขมมาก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 ปูยกมือ